สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ที่เมืองอุทัยธานีนะฮะผมต้องบอกแบบนี้ก่อนมันมีคำถามเกิดขึ้นมากเลยถ้าเกิดเราจะไปเที่ยววัดท่าซุงแถวนั้นมันก็มีร้านอาหารเยอะแยะมีร้านส้มตำให้เรากระแทกปากหรือเปล่าผมมารีวิวให้แล้วนะฮะ ส้มตำเพื่อนอีสานเด้อคะเด้ออยู่ตรงนี้ตาม CHANAVEE มาถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปเที่ยวทั่วไทยกับ CHANAVEE ตามมาเลย เมนูเพียบ อ๋ออันนี้แผ่นเมนูเนี่ยแล้วใช่ไหม โอเค ผมสั่งไปแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะอันนี้ตรงครัวอย่าไปยุ่งเขาเดี๋ยว <laughs> ย้ำนะผมกินจ่ายตังค์แล้วผมบอกไว้ก่อนนะครับเอามาดูเมนูก่อนนะฮะ เมนูเขามีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ท่านไม่มีเงินสดท่านสามารถสแกน QR Code Mobile Banking มีแค่นี้หรือเปล่าไม่ใช่ด้านหลังมีเช่นกันเห็นไหมนะตามนี้ นะครับ นี่คือเมนูหลักๆของร้านใครอยากจะสั่งอะไรก็สั่งตามที่ท่านชื่นชอบได้เลยเจ้าของร้านคุณโอนะครับเราได้รับการอนุญาตเรียบร้อยนะครับไม่มาแหกปากก็ตบหัวทิ่มบอกไว้ก่อนนะ มีคำถามเกิดขึ้นผมก็เคลียร์ให้นะครับย้ำอีกครั้งผมไม่ได้อยู่พระประแดงนะผมอยู่ที่อุทัยธานีนั่นเองนะมาดูกันดีกว่ามีอะไรมั่งมาดูใกล้ๆเลยโฉมหน้าค่าตานะครับนะ ผมอยู่ที่ร้านส้มตำเพื่อนอีสานเด้อคะเด้อนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงพิกัด GPS ไว้ท่านตามมาได้เลยที่ตำบลน้ำซึมเมืองอุทัยธานี ขอข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับเปิด 9:30 ถึง 5 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์ ใครจะมาก็ได้วันจันทร์นะแต่ร้านเขาปิด <laughs> โทรหลังไมค์อยากจะสอบถามรายละเอียดอะไรนะโทรมาเลย 0848783913 คุยกับคุณโอเลยมีรับงานนอกงานในจองโต๊ะอะไรได้เลยเพราะที่นี่ก็มีจองโต๊ะบ่อยนะครับและอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องกลัวบรรยากาศภายในร้านเขาเปิดเพลงให้ฟังคอเบาๆแต่เนื่องจากลิขสิทธิ์ก็เลยบอกคุณโอปิดชั่วคราวนั่นเองและนี่ก็คือร้านส้มตำในเมืองอุทัยก่อนที่ท่านจะไปเที่ยววัดท่าซุงนั่นเองนี่คือคำตอบผมหาให้แล้วนะ เมนูมีมากมายชื่นชอบอะไรสั่งเมนูนั้นนะครับความอร่อยอยู่ในมือคุณแล้วนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาครับผมจะไปต่อยอดนำเสนอความอร่อยแบบนี้ต่อไปนี้จบอยู่ที่ร้านส้มตำเพื่อนอีสานเด้อคะเด้อนะครับที่เมืองอุทัยธานีนั่นเองนะครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอความอร่อยเด็ดๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ก่อนสวัสดีครับ นู่นมีสโลแกนด้วยไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาโปรดรู้ไว้เถอะว่าน้ำปลาร้าจะเยียวยาทุกสิ่งเปิดก็บ่อยตำไม่อร่อยแต่ก็ขยันเปิด <laughs> ผมไม่ได้บูลลี่
ขอขอบพระคุณสีพันกรุ๊ปการบัญชี SKR and Service ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรหึง 25 เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขเคริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบงขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอาเร็กรีโนเวท 24 ยำแซบ ลีโกงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ป้าโรงไม้คาเนฟรอน ย่าจันถั่วกวน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง ก้าวเหรียญลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ออกูช็อปตลาดสดต้นไทรบางยอ คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายและปิดคิ้ว